สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะพาไปชมบ้านสวนแปลงเล็กนะคะ ตอนนี้เราอยู่ถนนรังสิตนครนายกนะคะ วิ่งจากตลาดไก่คู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงนี้นี่นะ นี่ค่ะ จากตลาดไก่คู่นะคะมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงนี้เขาเรียกว่า เออเลียบคลองสิบสี่นะคะ ถนนสวยงามมากๆ เรียบเนียนถึงบ้านเลยนะคะ จากเมื่อกี้นี้ถ้าก่อนเราเลี้ยวตรงไปก็ประมาณสองกิโลก็จะถึงมศวนะคะ นี่ค่ะ จากตลาดไก่คู่เข้ามา วิ่งตรงไปเรื่อย ประมาณสี่กิโลเท่านั้น นี่เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านนี้เลย เป็นหมู่บ้านที่ ถนนคือโคตรกว้างอะค่ะ ตั้งแต่ขายที่มาเนี่ย ไม่เคยเห็นถนนในหมู่บ้านกว้างขนาดนี้เลยนะคะ เป็นถนน อ่าสี่เลนเลยนะคะ ถนนนะคะ ถนนข้างหน้าเนี่ย ถนนรอบหมู่บ้านคือถนนสี่เลน แต่ถนนหน้าบ้านเนี่ยคือถนนสองเลน ไปดูในบ้านกันค่ะ
วันนี้พบกันเช่นเดิมนะคะมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก วันนี้เรามาพาชมนะคะ บ้านเอ่อไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีคือบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวแล้วก็ หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็เนี่ยบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามทับแปดสิบห้านะคะ ที่แปลงเนี้ยหรือว่าหมู่บ้านเนี้ยคือชอบเขามากเลยคือถนนเนี่ยถนนทุกซอยทุกทุกที่เขานะคะ จะกว้างอยู่ สิบสอง เมตรเลยนะคะแต่ลูกค้าดูขนาดเราจอดรถระหว่างหน้าบ้านสองคันก็ยังมีที่วิ่งให้รถสวนกันได้อีกนะคะ แล้วก็สามารถเข้าออกได้ทั้ง อันนี้คือจะเป็นโซนด้านหน้านะคะที่เห็นอย่างนี้นะคะเนี่ยโซนด้านหน้านะคะ ก็ออกได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังหรือด้านหน้านี่ก็วิ่งออกได้นะคะ มันเป็นคล้ายๆวงกลมนะคะ สามารถวิ่งเข้าออกได้รอบเลยนะคะมันในสัดส่วนถ้าอย่างเงี้ย เราไม่ออกทางนี้เราก็สามารถออกขวาได้ออกซ้ายได้ วิ่งแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยมาค่ะ เราจะไปดูในบ้านกันนะคะ นี่บ้านเนี่ยเขาก็จะทาสีใหม่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นประตูประตูเหล็กเนาะประตูเลื่อนไม้เหล็กนะคะสมมตินะคะ ส่วนหน้าบ้านเนี่ย ก็ยังมีพื้นที่อีกนะคะ ตรงเนี้ยเขาทำเป็นลานจอดรถนะคะ ลูกค้าแต่ว่าเราไม่จอดก็ได้เนาะเพราะพื้นที่มันกว้างนะเนี่ยค่ะ ก็จะมีพื้นที่รอบๆบ้าน รอบๆบ้านสามารถมาทำเป็นทำเป็นสวน หรือต่อเติมได้อีกหรือต้นไม้ไม่ลงเหมือนบ้านข้างๆเนี่ยนะคะตรงตรงนี้จะเป็นเรียกว่าบ้านสวัสดิการของของทหารนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เขาเลยไม่ไม่มีค่าส่วนกลาง ไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนค่าน้ำเนี่ยเขาก็เหมาจ่ายไปเลยนะคะ เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะเหมาจ่ายเดือนไม่กี่บาทนะคะ เออจะคุณจะใช้เท่าไหร่ก็ช่างเขาให้เหมาจ่ายกันเหมือนกับเป็นของสวัสดิการนะคะ นี่ค่ะหน้าบ้านก็เป็นประมาณแบบนี้เนาะก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เรามาต่อเติมทำอะไรได้อีกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาดูรอบๆบ้านก่อนในบ้านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูเนาะ นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนข้างบ้านทำเป็นสวนหย่อมแล้วก็นี่จะเป็นครัวที่เขาต่อเติมมาแล้วเนาะอ่านี่ค่ะ เออบ้านหลังนี้เขาเป็นเป็นครัวเปิดนะคะเป็นครัวเปิดให้มันโล่งนะคะเนี่ยบรรยากาศก็ โล่งนะคะบรรยากาศโล่ง โล่งโล่งมากนะคะเนี่ยก็จะพอมี ต้นไม้ เนี่ย ลูกค้าเอามาเพิ่มเติมได้นะคะเหมือนบ้านอื่นเขาเนี่ย เหมือนบ้านอื่นเขานะเอามาเพิ่มเติมเพราะว่ายังมีพื้นที่ให้เหลืออีกเยอะเลยเพิ่มเติมได้นะคะทำสวนทำอะไรได้เยอะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกัน นี่ค่ะ ในบ้านก็จะเป็นประตูกระจกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแล้วก็เจอเจ้าของบ้านนะคะ <laughs> คือคือเขาเลี้ยงแมวเนาะลูกค้าแต่ว่าเขาไม่ได้ให้นะ แมวไม่ได้ให้นะคะลูกค้าไหม อืม ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องโถง เดี๋ยวไว้ นะคะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ นี่ห้องโถงโล่งๆนะคะแบบนี้นะคะห้องโถง แล้วก็ห้องนอน อุ้ยห้องนอนอันนี้เขาเขาล็อกไว้เนาะ อ่าหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนอันนี้นะ นี่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ ตรงนี้ก็จะทำทางเดินออกไปห้องครัวนะคะเดินไปดูห้องครัว นี่ เดินออกไปห้องครัวได้ออกไปหลังบ้านได้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขอปิดกันเนาะเดี๋ยวน้องๆจะออกน้องๆเยอะมาก อ่าแล้วก็มาดูห้องน้ำกันค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ค่ะ พื้นที่นะคะห้าสิบตารางวานะคะ บ้านพื้นที่พื้นที่ของ ของที่ดินนะห้าสิบตารางวา แล้วก็ หนึ่งห้องโถงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องครัว ห้องครัวเปิดข้างนอกนะคะ ไป ไปดูข้างนอกกันค่ะ เราไม่อยากรบกวนน้องๆ เดี๋ยวขอค่ะลูกค้าคะเดี๋ยวนกจะบอกพิกัดนะคะนะคะบ้านหลังนี้นะคะหนึ่งศูนย์สามทับแปดสามนะคะ อยู่คลองสิบสี่นะคะคลองสิบสี่องครักษ์เข้ามาจากตลาดไก่คู่นะคะเข้ามาแค่สี่กิโลนะคะระหว่างทางก็จะเป็นถนนลาดยางสวยๆเลยจากสี่เลนรังสิตนครนายกอ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าตลาดไก่ไก่คู่ถนนเลียบคลองสิบสี่เข้ามานะคะสี่กิโลนะคะวิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ทางขวานะคะจะเห็นเป็นหมู่บ้านนะคะถนนกว้างสวยมากๆนะคะใกล้ตลาดใกล้เซเว่นใกล้โรงเรียนใกล้ เออแหล่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยนะคะ ที่แปลงนี้นะคะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ แล้วลูกค้าจะบอกนิดนึงลูกค้าจะถามว่าเขาขายเพราะอะไร เนื่องจากว่าคือเขาอะ มาจาก มาจากกรุงเทพนะคะ เขาต้องการที่จะย้ายอยู่กรุงเทพเพราะลูกๆอยู่กรุงเทพเนาะก็แม่ก็จะย้ายไปอยู่กับเด็กๆที่กรุงเทพกันเพราะการเดินทางไปไปกลับอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะ เป็นราคาคือเขาซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ไม่ได้บวกได้เพิ่มเลยนะคะ ติดต่อนกนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะ คลอง สิบสี่ องครักษ์ใกล้ตลาดต้นไม้นะคะ หมู่บ้านกว้างๆนะคะ ห้าสิบ ตารางวาพื้นที่ ติดต่อนกเลยค่ะ เอ่อก่อนจากกันน่ะเราฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ